เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับรถบ้านครับคันนี้สวยจิ๊บเลยทั้งภายในภายนอก ภายนอกก็เงางาม สีสวยเงาฉ่ำทั้งคัน ภายในเบาะหนังสภาพดีมากครับสะอาดสะอ้านเกียร์ธรรมดา ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าข้างหลังเลยครับกิ๊บกิ๊บครับเบาะหนังยังสวย เจ้าของดูแลอย่างดี หน้าต่างเป็นมือหมุนนะครับ เครื่อง 2,000 ซีซี twin cam ครับ ขับดีวิ่งดีครับ วิ่งฉิวแน่นอน ช่วงล่างแน่น เล่มเอกสารชุดโอนครบ กับราคาเพียง 30,500 บาทเท่านั้นเอง 30,500 บาท รถสภาพกิ๊บกิ๊บครับ สมบูรณ์พร้อมใช้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วย ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สามารถนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถใส่ตรงถึงผู้ขายโดยตรงได้เลย สวยๆ คุ้มๆครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ